นี่นะโอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
หมูเราล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ
นี่นะล้างทำความสะอาดมาอย่างดีนี่ขาวจั๊วขาวจั๊ว เองนะครับ นี่มันจะปุ๊ไหม ไม่ปุ๊นะ <laughs> นี่นะ อันนี้ใช้น้ำเปล่าใช้น้ำมันเนี่ย
น้ำเปล่าต้มครับ
<laughs> น้ำเปล่าต้มเนี่ย
เปล่าต้ม
นี่นะครับเอามาแล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้ให้ดู
อันนี้เพิ่งอบเสร็จนะครับอบเสร็จแล้วทอดได้เลย
เพิ่ง อบเสร็จปุ๊บแล้วทอดเลย
ใช่ครับไม่ต้องรอเย็นนะครับ
หมอไม่ต้องรอนะ
เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับ
โหทุกคนดูนี่ มาอย่างนี้เลย ลงไปแป๊บเดียวนะ
ใช่ครับ
นี่นะ นี่นะครับ นี่นะอันนี้สอง นี่นะโอ้โห บอกเลยอันเนี้ยของอร่อยนะนี่นะเราให้ดูนะแบบ อันนี้เพิ่งขึ้นจากเตาเลยวะเนี่ยนะ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้ยังอยู่ที่อยุธยานะงานฤดูหนาวจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็คลิปนี้นะผมพาทุกท่านมาดู หมูกรอบที่แบบเขาเรียกอะไรนะสุดยอดนะบอกเลยนะครับร้านนี้ครบเครื่องเรื่องความกรอบนะครับนี่เดี๋ยวทีมงานพาทุกคนมาดูนี่ก่อน นะ นี่นะหางหมูนะครับอันนี้เป็นอันนี้ส่วนจะเป็นตัว หมูกรอบด้านนู้นจะเป็นในเรื่องของขาหมูอันนี้ไฮไลท์เลยนะตัวขาหมูนะครับเดี๋ยวทีมงานตามผมมานี่ นี่อันนี้แบบตัวสุดยอดอยู่นี่ นะ นี่เลย นะครับ ไปเดี๋ยวเราทักทายแม่ค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะพาทุกคนไปดูกรรมวิธีการทอดด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเรื่องของ การสับนี่ให้ดูเขียงก่อนเขียงมันเริ่มเทิมเลยนะบอกก่อนนะร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับไปเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาลำพังนะครับมากับผู้ใหญ่ใจดีนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะบริษัทยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับที่ยังสนับสนุน puklak channel เราเป็นอย่างดีนะครับ นี่อันนี้เป็นการเตรียม
ใช่ครับ
หม้อ อันนี้ไว้ทำไมนะ
ปรุงรสครับต้มขาสามชั้นห่างครับ
อ๋อต้มขา
ให้หมูมีรสชาตินิดหน่อย
อ๋อให้เพิ่มรสชาติให้หมู อันนี้ก็คือเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก่อนทอดต้องเอามาต้มนี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะโอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
หมูเราล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ
นี่นะล้างทำความสะอาดมาอย่างดีนี่ขาวจั๊วขาวจั๊ว อันนี้หม้อหนึ่งใช้ได้ประมาณกี่ชิ้นเนี่ย
ประมาณ10 แผ่นใหญ่ครับ
10 แผ่นใหญ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้วิธีการก็เอาตัวด้านหนังลงก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ขาวจริงขาวจริงเนี่ยนะขาวจั๊วขาวจั๊ว พอต้มเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปตากเสร็จแล้วก็เอาไปทอดต่อนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจสูตรนะ ในช่องปักหลักมีนะครับสูตรการทำเลย เจาะลึกทุกขั้นตอนไปตามดูกันได้นะจ๊ะ นี่นะครับอันนี้มาถึงเปิด เทน้ำมันเลยนะจ๊ะอันนี้หม้อนี้ใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
15 ถุงครับต่อหม้อครับเลยนะครับ
15 ถุงต่อหม้อนี่ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊งนี่ให้ดูอย่างนี้นี่ นะ โอ้นี่แบบนี้ใส่เห็นขาหมู <laughs> นะ
เดี๋ยวดูตอนทอดครับสังเกตตอนทอดได้เลย
เดี๋ยว นะเดี๋ยวเราไปรอชมตอนทอดนะอันนี้พามาเปิดนี่เลยนะครับ นี่อันนี้มาแล้วครับ มาถึงขั้นตอนกับวิธีการลงขาเดี๋ยวผมนั่งเฝ้าตรงนี้นะ <laughs> ให้พ่อค้าเดินไปหยิบมาเองนะครับ ไอ้มันจะปุ๊ไหม ไม่ปุ๊นะ <laughs> นี่นะให้ดูเลยนี่นะแบบโอ้น้ำมันใหม่นะแบบใสๆใสๆ
ต้มเลยใช้น้ำมันไว้ใส่
อันนี้ใช้น้ำเปล่าใช้น้ำมันเนี่ย <laughs> น้ำเปล่าต้มเนี่ย <laughs> นี่นะแบบโอ้โหนี่ขึ้นฟองน้ำมันใหม่ๆใสๆเลยนะครับ
น้ำเปล่าต้มครับ เปล่าต้มครับ ประมาณ 10 นาที
ประมาณ10 นาทีในการทอดนะนี่นะโอ้โห นี่นะแบบ นี่เอามายั่วมายั่วอันนี้ยังไม่สุกนะเดี๋ยวรอก่อนนะ นี่อันนี้สุกแล้วนะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาพักไว้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ทอดรอบแรกเสร็จแล้วครับ
รอบแรกนะครับ
เดี๋ยวต้องทอดอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องมีรอบสอง นี่นะครับ อันนี้ขายขาเท่าไหร่นะ
เริ่มต้นที่200ถึง270 บาทครับวันนี้
200 ถึง 270 บาท
ใช่ครับแล้วแต่ขนาดนะ
นะครับ แล้วแต่ขนาดนะเพราะว่า
เราขายยกขาไปเลย
อ๋อขายยกขาเลยใช่ไหม ไม่ได้แบ่งครึ่งขาไม่มี
ไม่ได้ครับไม่ได้แบ่ง
เอาเต็มๆไปเลยนะ
ใช่
กลัวลูกค้าไม่อิ่ม <laughs> นี่นะคืออย่างนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าตัวขาเนี่ยนะครับ ขาหนึ่งเนี่ยอย่างสมมติว่า ขาโลครึ่งเวลามาทอดตรงเนี้ยนะครับมันหายไปครึ่งๆอะเนาะน้ำหนักอะ
ใช่ครับเพราะน้ำหนักหาย
นี่นะราคานี้ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะโหนี่เอามาฉ่ำๆยั่วๆอย่างนี้นะอันนี้คือรอบที่หนึ่งนะครับ นี่ให้ดูกันอย่างนี้นะ แล้วก็ลงต่อเลยนะครับ นี่นะน้ำมันใหม่ๆใสๆเลยนะครับ สำหรับของที่ร้านเนี่ยเขาก็จะทอดของเขานะอย่างเงี้ยทั้งคืนนะคือคุณมาคุณได้ของใหม่สดแน่นอนนะครับ นี่นะครับอันนี้ ได้แล้วใช่ไหมอัน
ใช่แล้วครับ
นี้คือรอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่งเหมือนกันครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดรอบที่สองนะ
พักให้เย็น
นี่นะนอกจากมี ขาหมูแล้วอันนี้จะเป็นตัวหมูกรอบนะครับนี่นะ อันนี้ร้านนี้ครบจบเรื่องความกรอบเลยใช่ไหม
เรื่องหมูหมูเลยครับ
เรื่องหมูหมูเลยนะ ก็ของที่ร้านเนี่ยนะครับก็จะมีตัวขาหมูแบบนี้
มีขาหมูทอดเยอรมันมีหมูกรอบมีหางหมูทอดแล้วก็มีไส้อ่อนทอด
ครับ ครับ ไส้อ่อนทอดนะครับที่เด็ดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
นี่คือโอ้โหนี่ อย่างนี้อย่างนี้ เอ้ฟูๆเลยอันนี้แค่รอบแรกนะ
รอบแรกนะครับทอด รอบแรกครับ
นี่นะโอ้โห ก็คือทุกอย่างจะต้องทอด2ครั้งนะครับ
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูใช้เวลาสักระยะหนึ่งประมาณกี่นาทีอันนี้
5 นาที
5 นาทีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่า ขึ้นมาแล้วจะยั่วยวนขนาดไหน นี่นะ นี่นะอันนี้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับรอบแรกนะครับ
รอบแรกนะรอบแรกนี่นะครับ
รอบแรกหน้าตาก็แบบนี้แหละครับ
นี่นะรอบแรกก็น่าทานแล้วนี่ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะ นี่นะครับนี่นะให้ดูแบบโอ้โห บอกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามารอดูรอบสองกันนะ แล้วก็อันนี้จะลงเป็นหางหมูเดี๋ยวเรามาดูหางหมูต่อนะจ๊ะ นี่อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวหางหมู นี่นะอันนี้ร้านนี้มาแบบครบจบเลยนะครับ
ครบเครื่องเรื่องหมูหมูในร้านเดียวครับ
ครบเครื่องเรื่องหมูหมูนะจ๊ะร้านนี้นะครับแต่ที่สำคัญนี้ให้ดูก่อนประเด็นใหม่นะนี่น้ำมันใส่ปิ้ง นะไม่จกตาร้านนี้บอกเลยนะครับ นี่นะ อันนี้ลงไปนี้นับไหมเดี๋ยวลงไปกี่ขากี่ห่างแล้ว
ไม่ได้นับ
ไม่นับนะ จั่วอย่างเดียวเลย โอ้โหนี่ อันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พอกันไหม
ใช่ครับพอ
ประมาณ5 นาทีนะ
ครับใช่
อันนี้ก็จะเป็นรอบที่1หรือว่านี้เสร็จเลย
เดี๋ยวทอดอีก ทุกอย่างทอดสองรอบหมดพี่
อ๋อทุกอย่าง2 รอบหมด
อันนี้ครับเพิ่งลงไปเมื่อตะกี้
นะครับ นี่เพิ่งลงไปนี่ฟูแล้วฟูแล้วอันนี้คือรอบแรกนะจ๊ะ
โอ้ใช่
เหมือนเล่นกลนะลงไปปุ๊บฟูปั๊บนะครับ
ปั๊บปูปั๊บครับ
นี่ อันนี้คือเอาแบบจัดเต็มเลยใช่ไหม นี่แล้วก็รอพักไว้ก่อนนะครับประมาณ5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกันอีก1 ครั้งนะครับ
ใช่
นี่นะครับเอามาแล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้ให้ดู
อันนี้เพิ่งอบเสร็จนะครับอบเสร็จแล้วทอดได้เลย
ปึ๊บ อบเสร็จปุ๊บแล้วทอดเลย
ใช่ครับไม่ต้องรอเย็นนะครับ
หมอไม่ต้องรอนะ
เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับ
นี่นะ
แล้วแต่ของทางร้านของใครของมัน
แล้วแต่ของใครของมันนะ
ใช่ครับเนี่ยครับ แล้วจะพองแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
อย่างกับมายากลไหนยกมาอันหนึ่งยกมาอันหนึ่ง
ซูมไปเลยพี่
นี่ โหทุกคนดูนี่ มาอย่างนี้เลย ลงไปแป๊บเดียวนะ
ใช่ครับ
นี่นะโหฟูอย่างนี้เลยนะครับ
อบเสร็จทอดเลย
อบเสร็จทอดเลยนี่นะ ไม่ต้องรีรอนะจ๊ะ
โอเค
นี่นะโอ้โห อย่างนี้เลยแบบ ยั่ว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 นะครับ นี่นะครับอันนี้คือรอบแรกนะครับ
ทอดรอบแรกนะครับเดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่งเพื่อเรียกความกรอบและความสวยงาม
นะครับอันนี้คือรอบแรกนะเดี๋ยวเรามารอดูความสวยงามอีกทีนึงนี่เขาก็จะค่อยๆเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ใช่
นี่นะขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โห
รอบแรกนะครับอันนี้คือ
นี่อันนี้รอบแรกนะ
ทอดรอบแรกนะครับ
จะฟูอย่างนี้นะ
ใช่
รอบสองนี้จะสวย สวยอะไรนะสวยหยดย้อย
สวยยอดย้อยครับ
นี่นะ นี่อันนี้ดูโห แบบ แต่ละอันนี้นะ
<laughs>
นี่นะอันนี้เป็นการลงรอบสองนะครับ
ทอดแข่งไก่ทันล่ะ รอบสองนะครับขาหมูทอดเยอรมันนะครับ
อันนี้ขาหมูเยอรมันนะครับอันนี้นำ
ใช่ครับ
import เข้ามาเดี๋ยวอันนี้เพิ่งเอาลงไปประมาณกี่นาทีอันนี้
นี่นะครับ 10 นาทีครับรอบสองครับผม
10 นาทีนะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไปลุยหน้าร้านต่อนะรับรองร้านนี้นะบอกเลยว่าสับมันมากนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่นะอันนี้รอบสองนะครับอันนี้เสร็จแล้ว
ใช่ครับจากที่เราทอดรอบแรกเสร็จไปแล้วเราก็มาต่อรอบสองเลย
ครับ รอบสองเลยนะครับอันนี้พร้อมอร่อยแล้วนะ
ครับผมขึ้นได้เลย ใช่ครับเดี๋ยวพร้อมขึ้นหน้าร้านเลยครับเดี๋ยวรอพักให้เย็นประมาณ5
นี่
นาที
พักให้เย็น5 นาทีแล้วก็ขึ้นหน้าร้านเลยนะครับ
ใช่
นี่นะโอ้โห กรอบๆนะแบบยั่วๆนะจ๊ะ ดูสีสันนะครับ นี่นะ โอ้พอเสร็จปุ๊บนี้มันยั่วยวนมากเลยนะ นี่นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูการสับหน้าร้านกันว่าจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับตามไปเลยครับ อ๋อนี่ลงต่อเลยนี่เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> นี่นะอันนี้ก็คือรอบสองหมดเลยนะ
ใช่ครับ
สดใหม่ทำกันเห็นๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เราไปดูกรรมวิธีการทอดของทางร้านมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู การสับของทางร้านกันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนของที่ร้านเนี่ยจะมีหลายอย่างนะก็จะเป็นตัว ขาหมูนะครับ เป็นตัวหางหมูแล้วก็เป็นตัว หนังหมูกรอบนะครับ นี่นะ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะอันนี้ไหมคะขายยังไงไอตัวชิ้นเนี่ย
ขีดละ70ค่ะ
ขีดละ70 บาทนะครับนี่เลย เด็ดเลยนะครับนี่ตัวขาหมูเขาก็เอาขาไหนดีครับ นี่โหช่ำๆนะ นี่นะครับ ขายดีนะวันเป็นพันนะครับอันนี้เติมตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ นี่นะอันนี้สองฝั่งนี้คือแบ่งโซนราคาใช่ไหม นี่นะ นี่นะโอ้โหนี่ร้อนๆเลยนะให้ดู บอกแล้วว่าร้านนี้พิเศษจริงสดสดใหม่นะทำกันเห็นๆนะครับ นี่ชิ้นนี้ให้ดูนะ นี่นะโอ้โห
ชิมไม่ได้ค่ะ
เอามายั่วกันนะวันนี้นะครับ เห็นนะนอกจากตัวไอตัวขาหมูเนี่ยนะยังมีที่เด็ดโน่นตรงนู้นนะจะเป็นตัวหางหมูนะ นี่นะโอ้โหให้ดูแบบช่ำๆช่ำๆนะจ๊ะ
เอาหมูกรอบ
หมูขาวฝาไอ้นี่มาให้ด้วยแล้วก็ถุงมา เอาถุงมาก่อนเอาถุงมาก่อน
กรอบจัด
กรอบจัดใช่ไหม นี่นะ นี่นะอันนี้ทีเด็ดไม่แพ้กันนะอันนี้ขายยังไงบ้างอะตัวหางหมู
มี100 140 180 200
100 140 180 200นะครับนี่อะไรตามไซส์นะตามไซส์นะครับ นี่แล้วก็เอาออกมาเติมเรื่อยๆเลยนะเติมไม่หยุดนะร้านนี้
มี220 250
นี่นะ ที่เราเห็นอยู่ในกระทะนะตอนนี้ออกมานี่เสร็จสมบูรณ์แล้วมันอย่างนี้ได้เองนะแบบโอ้โห นี่นะแบบมันฟูน่ากินมากเลยนะ นี่นะไอตัวหางหมูเนี่ยไปเจอกับ ตัวนี้เข้าไปนะโอ้โหโคตรฟินเลยนะแล้วถ้ามีน้ำเก๊กฮวยวุ้นๆหน่อยนะ โอ้ยสุดยอดบอกเลย นี่ขาหมูนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้นะนี่เป็นไฮไลท์เลยนะ นี่นะแบบ นี่นะแบบ สั่งได้เลยนะครับ ชอบชิ้นไหนรักชิ้นไหนเลือกได้เลยนะจ๊ะ
มี220 250 280สักครู่นะคะพี่แป๊บนึงนะ 220มีแถวเดียว
นี่นะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
อยู่ไหนละจ๊ะ รอผัวอยู่
นี่นะแบบ นี่นะหางนี้เท่าไหร่นะครับ180 บาทนะครับ นี่ให้ดูนู่โหอลังการมากนะครับ นี่นะแบบ ให้ดูนะโอ้โหนี่ อันนี้คือความอลังการนะ นี่นะครับเยอะมากนะที่ร้านนี้นะครับ
ไหนดีคะ
นี่นะ นี่ให้ดูนะแบบโอ้โห ร้านนี้น่ากินทุกอย่างนะ บอกเลยนะครับนี่นะแบบ นี่นะโอ้โห บอกเลยอันเนี้ยของอร่อยนะนี่นะเราให้ดูนะแบบ อันนี้เพิ่งขึ้นจากเตาเลยวะเนี่ย นะ ดูควันแม่ค้าร้อนไหม <laughs> นิดนึงนะ นี่แล้วโอ้โหนี่แบบควันเห็นเลยเนี่ย
สั่งได้นะคะ เท่าไหร่ดีคะ30กล่องหนึ่งเนาะ ราดไปเลยหรือว่าแยกคะ
นี่นะครับ อือหือ นี่นะแบบโอ้โหนี่แบบ ยั่วๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้เท่าไหร่280นะครับ นี่นะก็ของสำหรับที่ร้านเนี่ยนะครับคือตรงนี้บอกเลยว่าครบเรื่องทุกอย่างที่ หมูกรอบนะเรื่องหมูหมูนะอย่างที่พ่อค้าบอกนะ ครบทุกอย่างอันนี้จะเป็นตัวขาหมูนะครับเป็นตัวหมูกรอบนะครับนี่หมูกรอบอย่างนี้เลยแล้วก็จะเป็นตัว หางหมูนะ นี่ เด็ดทุกอย่างนะครับส่วนน้ำจิ้มเขาก็จะมีเป็นตัวซีฟู้ดเดี๋ยวนะสองอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ เหมือนกันใช่ไหมอ๋อตั้งโชว์เฉยๆ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเรื่องของซีอิ๊วหวาน นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะเราก็จะหาของกินของอร่อยนะครับ ตามงานประจำปีตามท้องตลาดนะครับให้ทุกท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อค้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เราขายกันไม่แพงค่ะแค่ไม้ละ10 บาท 10 บาท 10 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกชิ้นหละค่ะไม่มีแป้ง